สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการลงโปรแกรมเช็คภาษาอังกฤษใน Windows นะคะ จะทำโดย หนึ่ง นาย Pong phiphat คำมทิศ สอง นางสาวนันพัฒน์พิทยานันท์ค่ะ เรามาดูวิธีการลงโปรแกรมใน Windows ได้เลยนะคะ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ ไทเว นะคะ สอง กดดาวน์โหลดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นการติดตั้งโปรแกรมลงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ หนึ่ง ไปดูดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์ สอง กด next ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สาม กด finish นะคะ สี่ จะขึ้นตรงหน้า Windows โปรแกรมของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ และสุดท้ายสามารถใช้โปรแกรมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โปรแกรมนะครับ อย่างแรกเราก็กดเข้าไปตรง New Check แล้วก็มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใบที่สามนะครับ เป็นเช็คใบที่สาม แล้ววันนี้ก็ให้ใส่วันที่ที่เราจะทำเช็ค เราก็ใส่เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้รับเงินนะครับ สมมติว่าเราจะเอาชื่อ ชื่อว่า Pong phiphat นะครับ G แล้วก็ใส่ชื่อ จำนวน แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ เราเอา สองหมื่นครับ ก็จะเป็น สองหมื่น รายละเอียดเราจะทำเป็นค่า ค่าหนังสือนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป แล้วเราก็เสร็จแล้ว แล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็เซฟเสร็จแล้ว แล้วก็ออก แล้วมันก็มาขึ้นตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะขึ้นนะครับ เป็นเช็คอย่างนี้ แล้วเราก็ทำการปริ้น เลือกเลือกนะครับ แล้วก็โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในไฟล์ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เป็น money ครับ ก็กด save มันก็จะเข้าไปอยู่ในไฟล์เรา เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ หาไฟล์นะครับ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาพอดีนะครับ จะขึ้นเป็นไฟล์ แล้วก็สามารถกลับทางแล้วก็ปริ้นออกมาได้เลยนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ